Whoa. Yeah, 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 whoa, oh, oh. สิบาดเฮ whoa, oh, oh.
โอเค มา ตอนนี้เราอยู่ในเกม Apexlegends นะครับ ก็คือเป็นเกมที่มาแรงในช่วงนี้นะครับ คนดังหลายๆคนก็จะเล่นกัน เนาะ อ่ะ เรามาลองทดสอบดูว่าภาพมันจะกระตุกไหมนะครับ ไปเลย กดเริ่มไปเลยนะครับ ตัวที่ผมเล่นนี่ก็คือเป็นโลบ้านะครับ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโลบ้าทดสอบระบบกัน อ่ะ อธิบายไม่ทันละ ไปละ เข้าเกมไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแมปของ อ่านว่าโอลิมปัสหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ ผม ผมอ่านว่าโอลิมปัสนะครับ ถ้าอ่านไม่ถูก ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ ครับผมเกมนี้ก็จะมีอยู่ สาม player สามคนนะครับ ทีมหนึ่งมี สาม คนนะครับ จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะครับ ในหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะสู้กันเพื่อให้ได้ทีมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยววันหลังจะ วันหลังเดี๋ยวอาจจะวันนี้แหละ เพื่อนอาจจะมานะครับ โอเค มาละ ลงพื้นละ ต่อแล้ว ไป ตอนนี้เราก็ฟาร์มของไปก่อนนะครับ ฟาร์มของ ความสามารถของโลบ้าเนี่ย เห็นไหมครับ เราจะเห็นอะไรที่สีม่วงๆใช่ไหม ที่อยู่ใน map เนี่ย ก็คือความสามารถก็คือจะรู้ว่าของอยู่ตรงไหนนะครับ จะเราจะรู้ว่าของอยู่ตรงไหน แล้วก็ รู้ว่าของเนี่ย เวลที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาหากับบัตรฮาวเนาะ บัตรเพื่อนเราก็สแกนเมื่อกี้เห็นในแมปแวบๆนะครับ ว่าสแกนเจอศัตรู เจอแล้วครับเพื่อนเราเอากันแล้ว ไม่ใช่ อืมโอ้โห โอ้โห ไม่ทันนะครับ ล้มแล้ว โอ้ทำไมกลางวะ อ่า ตาย เรียบร้อยครับ ตาย ตอนนี้เราต้องรอให้เพื่อนไปช่วยนะครับ แต่ว่าเหมือนเพื่อนจะไม่ไปช่วยเรา เลย เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนยังไม่ตาย เพื่อนสามารถที่จะไปเก็บเรามาชุบได้ ไม่เหมือน พับ จี นะครับ พับ จี ก็จะตายแล้วตายเลยเนาะ ดีอย่างหนึ่ง อ่า อันนี้เพื่อนนะครับ เพื่อนอีกคน ไปดูเพื่อนอีกคน เพื่อนตอนนี้เพื่อนอยู่ในสนามมวยนะครับ เพื่อนไม่สนใจเราเลยวะ โอ้โห แต่ว่าเราตายจากเพื่อนไกลมาก โอเค เหมือนเพื่อนจะไม่ไปช่วยเราแล้วแหละ เราก็เข้าไปเกมใหม่นะครับ ไม่รอ โอเค เอาใหม่เริ่ม โดดเลยวะเนี่ย โอ้โห
Jump drive in position.
ยิงกันแล้วอย่าเพิ่งเด้เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกัน อย่าเพิ่งยิงกันเด้เฮ้ยยังไม่มีของเลย ตอนนี้ เรากำลังฟาร์มของนะครับ ฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับ
Reloading.
ตามนะครับ เพื่อนเราตามนะครับตอนนี้
Attention. First blood. First blood. Not so fast when Slash one, bogey down.
เอาให้ตาย นี่ ฆ่าต้องฆ่าให้ตาย ไม่งั้นมันจะกระแวงกลับมากัดเรา นี่เป็นไง เออ เรามีปืนนี้นี่หว่า ทำไมเราไม่ใช้วะ ไปดิเพื่อน ขึ้นไปแจมดิเพื่อน ได้ยินเสียงปืนมาเอา เฮ้ย วงเจ็บด้วยวะ เฮ้ยเพื่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่นะ ตาย เพื่อนเราตาย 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 โอ้ยเพื่อนของทองด้วย
I looted our teammate's banner.
อะไรทองวะ เออ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับลูกพี่ ใจเย็นๆนะ
Healing!
ได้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  แก้ว เฮ้ย เพื่อนยิงกัน เพื่อนยิงกัน เขายิงกัน
Enemy over there. I wonder what they found.
เฮ้ย อีกที่เดียว
Throwing jump drive.
ที่เดียว อีกที่เดียว
Taking fire.
เดี๋ยว
Charging on my shield.
มีคนยิง
Shooting. Under fire. Jump drive in position. Taking fire.
เอ๊ะโดนยิง โดนยิง โดนยิง โทษโทษโทษโดนยิง
Recharging shields. Freshening up with a Phoenix kit. Charging on my shield. They're shooting at me. Cover me. I'm using a Phoenix kit. Ugh, I'm down.
เฉย ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหน ก็แพ้ลานะครับ เพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบาย สตรีมทุกวันที่ Facebook Fanpage ลุงพัน Channel เวลา ยี่สิบนาฬิกา ไว้มาเจอกันนะครับ
Whoa. Yeah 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 โอ้โอ้ชิบาเดเฮโอ้โอ้โอ้